กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศวันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มวลอากาศเย็นระลอกใหม่แผ่ปกคลุม ทำให้อากาศเย็นลงพร้อมมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียส กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น กำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้แล้ว และคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกในลำดับถัดไป ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นลงพร้อมกับมีลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง และให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศแห้งและลมแรง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง มีแนวโน้มเคลื่อนผ่านอ่าวไทยตอนล่างและประเทศมาเลเซียลงสู่ทะเลอันดามันตอนล่าง ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ ขอให้ประชาชนในภาคใต้ตอนล่าง ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กในบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สามสิบ เดือนพฤศจิกายน ฝุ่นละอองในระยะนี้ ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมฝุ่นละอองหรือหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อย เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังปานกลางและมีการระบายอากาศดี พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า โดยอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส พร้อมกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีเมฆบางส่วน โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส พร้อมกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ สามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีเมฆบางส่วนพร้อมกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส พร้อมกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆบางส่วน โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส พร้อมกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง